ทุกคนตอนนี้นะคะเราก็กำลังไปซื้อเค้กให้ยุ้ยนะคะที่เดอะมอลล์บางแคนะคะ ซึ่งพ่อมาส่งนะคะนี่เลยนะคะ ก็ ซื้อกับหน่อยนะคะ ก็ดูกันนะคะว่าวันพรุ่งนี้จะเกิดยังไงขึ้นนะคะ แล้วก็ถ้าถึงเดอะมอลล์แล้วนะคะ เดี๋ยวเจอกันนะคะทุกคน ตอนนี้เราก็ได้ถึงถึงไหน
เดอะมอลล์บางแคจ้า
ใช่ถึงเดอะมอลล์บางแคแล้วก็คือกำลังก็คือต้องไปหาร้านอีกนะทุกคนคือไม่รู้เลยว่าร้านที่ไอ้หน่อยสั่งให้อ่ะคืออยู่ที่ไหน และมันก็ไม่รู้ด้วย โอเค number one ค่ะทุกคนเดี๋ยวเข้าห้างก่อน <laughs> คนเราก็เข้าห้างแล้วค่ะ ตอนนี้เราอยู่ประมาณชั้นหนึ่งชื่อร้านว่าอะไร
โบเค้ก
โบอะ
โบเค้กค่ะ
โอเคโอเคก็นะคะทุกคนก็เป็นปีนี้นะคะ เป็นปีแรกที่เซอร์ไพรส์วันเกิดยุ้ยเลยนะคะ ทุกคนก็ ปกติอะคือจะเหมือนแบบว่าปิดเทอมตลอดนะคะ วันเกิดยุ้ยแล้วปีนี้ก็คือแบบม หกแล้วทุกคนก็คือกำลังจะเตรียมตัวแต่ละคนก็เตรียมตัวเข้ามหาลัยกันแล้วนะคะ ก็เลยแบบว่าเออเซอร์ไพรส์สักหน่อยนะเหนื่อยอะค่ะทุกคนเหนื่อยทำไมก็ไม่รู้นะน่าจะเดิน
คือเราจะพูดทุกคนทำไมมันก็พูดไปเลยมันก็พูดแบบไอ้ยุ้ยรอดูคลิปนี้นะอะไรอย่างเงี้ยเออคือจะมาทุกคนทุกคนไม่อะไร
เออ ก็ ก็ไม่รู้เหมือนทุกคนรู้อะว่าเราแบบว่าเออเราจะเซอร์ไพรส์นะเออไอยุ้ยอยากจะบอกว่าพี่แผนการคือแบบว่าเตรียมมาอย่างดีบอกเลยเธอไม่มีวันจับได้แน่นอน
ไม่คือตอนเนี้ยคือร้านเค้กอยู่ที่ไหนวะอี
แต่อยู่ชั้นหนึ่งใช่ป่ะ
ชั้นจี
อ้าว
ชั้นนี้แหละ
ชั้นนี้คือชั้นจีเหรอ
ใช่ตรงข้ามเดลี่ควีน
นู่นนู่นนู่นน้ำตกอยู่ตรงนู้นปะ
น้ำตกอยู่นี่
เออ อาจจะมุมแย่หน่อยนะคะทุกคน อันนี้คือเราก็ถ่ายกับ iPad นะคะ อาจจะเครื่องใหญ่นะคะ
ทุกคนอีกแหละ
เฮ้ยขอโทษเว้ยไอยุ้ยเออ ไม่ได้มา
บอกเลยว่าเลือกเค้กอย่างดีที่สุดมีสองก้อนด้วยแหละคืออีกก้อนหนึ่งคือเพื่อนไม่รู้คือดูคลิป่
ใช่ ใช
นี้ก็คงจะรู้ไปแล้วนะคะก็คือ
ก็เหมือนแบบเซอร์ไพรส์ต่อเซอร์ไพรส์อีกนะคะ
นั่นแหละ ก็คือจะไปเค้กอ่ะเฮ้ยไปหา เอ ที เอ็ม ก่อนลืมกดตังค์
ตอนนี้ก็เป็นวันวันที่เอ่อไม่ใช่วันศุกร์แล้วก็วันเกิดยุ้ยคือวันพรุ่งนี้ก็คือวันสอบโอเน็ตพอดีค่ะทุกคนก็คือพรุ่งนี้สอบเสร็จประมาณสี่ครึ่งนั่นแหละค่ะทุกคนคือเวลาที่เราต้องมาเซอร์ไพรส์ยุ้ยกัน
สุก
นะไอยุ้ยอืมคนเรายังหาไม่เจอเลย โอเคค่ะ ทุกคนเราก็ได้ตัดสินใจอ่ะอายุ้ยดูความ
คนอีกแหละ
พยายามของเพื่อนรักของเองนะ คือนี่เลย ตามหาร้านเค้กที่ ค้นพบในอินเทอร์เน็ต แต่ไม่เคยค้นพบในตัวจริง
นี่ตอนแรกอะคือเขาอะ จะแบบให้ส่งไลน์แมนใช่ไหมแต่ก็คือกูไม่ส่งนะเพราะว่ากลัวเค้กมันไม่สวยก็เลยมาเอาให้ก็คือ่แบบ
เออ ใช คือเรื่องใส่ใจนี่แบบไว้ใจพวกเราเลยยุ้ยอุ้ยนกแก้วไฮ
I need
คนร้านนี้เลยคือดีมากดูแพ็กเกจและนั่นก็คือเค้กที่เราสั่งนะคะที่เป็นอวกาศนู่นนะ ออกมาจากร้านก่อนเนื่องจากตอนนี้ไม่มีเงินสดนะคะมีแต่อยู่ในบัญชีธนาคารกำลังหาที่ถอนเงินอยู่ยังหาไม่เจอโอเคทุกคนตอนนี้เราก็ได้ไปถอนเงินมาเรียบร้อยแล้วนะคะก็กำลังจะไปเดินร้านเดิมเลยนี่ หนึ่งพัน บาทนะคะ
ไอยุย อะไรก็ไม่รู้ ตอนนี้นะคะกูกำลังไปหาเค้กให้มึงอยู่นะจ๊ะ ก็ไม่รู้คลิปนี้จะได้ออกหรือเปล่า แต่กูหาร้านเค้กมึงนำกูหน่อยดิ กำลังเดินไปหาเค้กให้อยู่นะจ๊ะ ก็คือ เดินมาทางเดิมเลยเว้ย
ใช่ คือถ้าเราหันหลังก่อนไปร้านเค้กอะเราก็ไปถอนเงินมาก่อนแล้ว
นั่นแหละ เออ กูไม่พูดอะไรวะ
เออ
ไม่รู้จะพูดอะไรอ่ะ ก็ดูดูไปแล้วกัน ไม่รู้จะได้ดูหรือเปล่าในคลิปเนี้ย
ตอนนี้ก็กำลังหาร้านเค้กอีกร้านหนึ่งเพราะว่าร้านที่มาเอาอ่ะคือเป็นร้านที่เราแบบ
I need you, baby, to warm the lonely nights. I love you, baby.
ทุกคนตอนนี้เราก็กำลังจะไปซีคอนนะคะเพราะว่าหาร้านแบบไม่เจอจริงๆถึงเจอก็แบบราคาค่อนข้างสูงหน่อยนะคะเราก็เลย จะไปซีคอนแทนนะคะตอนนี้ก็กำลังจะไป เอ็ม อาร์ ที อยู่นะคะ
Pretty baby, now.
ทุกคนเมื่อกี้คือ
ขึ้นรถไฟก็ถูกแหละ แต่ก็ผิดแหละ
คือมันอันนี้คือสถานีสุดท้ายใช่ป่ะก็คือหลักสองใช่ป่ะ
ใช่
แล้วเราคือแบบรถมาปุ๊บเฮ้ยขึ้นเลยอะไรอย่างงี้พอขึ้นไปปุ๊บเขาบอกว่าผู้โดยสารออกก่อนนะคะจะทำความสะอาดรถ เออก็นั่นแหละ <laughs> คือตอนนี้เราอยู่ที่ร้านมิสเตอร์มารีเค้ก
มั่วมิสเตอร์แมรี่เค้ก
เฮ้ยคนละครึ่ง เฮ้ย
มาหา
ดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่
เปิดไปนานแล้วต้องไปซื้อเค้ก
ก็คือตอนนี้นะคะทุกคนตอนนี้ก็
ทุกคนหมดพอกันเลย
เวลาประมาณนี้นะคะ ก็ตอนนี้นะคะ แพมกำลังล่อลวงให้ยุ้ยมาช้าๆอยู่นะ เอ่อตอนนี้ก็รอคือยุ้ยเขาตื่นมานานแล้วทุกคนเพราะว่าหนึ่งหนึ่งถึงสองชั่วโมงที่แล้วนั่งลง story และคือตอนนี้ก็ดูนะคะเรามาดูกันว่ายุ้ยจะถูกแพมล่อลวงได้ถึงขนาดไหนและซินกำลังจะตื่นนะคะทุกคนขอบคุณค่ะ
เราลุ้นกันทุกคน
คนคะ ตอนนี้นะคะเรากำลังรอเจ้าภาพ แล้ว เราเจ้าของงานเราเจ้าของงานนะคะเฮ้ยเจ้าของงานจะมาแล้วค่ะเจ้าของงานแล้ว หนึ่งสองสาม Happy birthday to you
เดทูยู
Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you ตกใจตกใจตกใจ
ไม่มีอวยพร
เป็นเป็นการมาที่เฟกมากค่ะ
ขออวยพรให้ยุ้ยมีผัวนะคะ
เป็นการ
ขอบคุณค่ะ
ขออวยพรให้ยุ้ยไม่นกและได้ผัวรวยสาธุ
ขอ ให้ผัวรวยผัวให้เงินใช้
ทำไมคำอวยพรมันดู วะ
ผัวหล่อผัวมีซิกแพคขอบคุณค่ะ
โอ้โห
นี่มาขอตัวเองปะวะให้ใครวะ ขอให้ซีดีกลับมาคืนดี
เดี๋ยว
เขาคบกันแล้วเหรอเขาถึงมาคืนดีกันอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงเขาไม่ได้โกรธ
ทุกคนตอนนี้คือประประมาณวัน วันเสาร์แล้วนะคะ ตอนนี้คือเป็นวันที่เรามาสอบก็คือวันที่จะเซอร์ไพรส์อายุนะคะ ก็บริษัทอุ๊ยตายละสิว อะไรทุกคนอาจจะถ่ายไม่ค่อยเยอะนะไอ้หน่อย <laughs> สิวอายตอนนี้นะคะ เราก็อยู่บ้านแนนนะคะนี่เลย เราจะมาเอาเค้กนะคะกูไม่ต้องมองกล้อง
คือพี่วินมอเตอร์ไซค์รออยู่อีเหี้ย
เอาเอาเค้กไว้ชั้นสองเหรอ อ๋อ
ยุ้ยอ่ะได้ละทุกคนคะตอนนี้ก็เราสอบโอเน็ตเสร็จแล้วนะคะก็เรากำลังจะเตรียมของค่ะ
อายุอายุอยู่ไหนอะ
ไม่มึงเอาเอาออกมาเลย
อายุอยู่ไหนวะ
ไอยุ้ยนั่งอยู่ที่ม้าหินอ่อนแถวๆไม่ไม่เดี๋ยวเราเดินไปหามัน
แล้วมันจะกลับมาตอนไหน อ๋อโอเค
ไม่ต้องเปิดก็ได้มึงแปะขึ้นบนนี้เลย
ไม่ได้มันต้องเสียบ
ทำไมอ่ะ เสียบเหรอ
จะร่วงไหมเนี่ยอันนี้ด้วยอันนี้ซื้อมาแยกเซอร์ไพรส์
โอ้ยคันคันขาไม่รู้อะไรกัดขา
ความหวังอยู่กับกูอะไรเงี้ย
มันอยู่ไหนยังไม่รู้เลยเนี่ยมัน
เอ้ยเอามงกุฎมาเอามงกุฎมา
เดี๋ยวเอาตอนนี้เลยเหรอ
เอามาใส่ไปด้วยกันไปเลย
แป๊บนึงมานี่โอ้ยคือไม่มีมือไง
ป้าแบมรอแป๊บ
ของ ทำไม มันหายเหรอ มีคนอยู่ปะเนี่ยแบบ มันอยู่ไหนวะ
ใช่ยุ้ยปะ
ลม
มันอยู่ไหนวะ
นี่มีเพลงบรรเลงด้วยเป็นไงล่ะ
แป๊บไม่
Happy birthday to you
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
ทำไมถึงไม่มี
ไฟมือไหม้หน่อยก่อนนะ
เปล่าค่ะ
เป่าเป่าที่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 
อุ้ยยังไม่ดับ พอแล้วพอแล้ว
เฮ้
เอ
เอ๊
อ
ไอสัตว์ มันจะไหม้มือมึง
อย่าพยายามเลยดีกว่า
มึงต้องเห็นตอนไอ้หน่อยสะดุ้งไฟ อย่างขำ และเชื่อมึงกันเห็นไหม
รอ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 
ไอ้หน่อยนี่กระโดดสะดุ้ง
เอา โอเคมึงไม่ต้องเป่าแล้ว
มึงเป่าทิ้ง
อายุรู้อยู่แล้วปะเนี่ย
อ่ะร้อนมือกันทวนนะ
โอ้ยมันมีลมแรงอะไม่ต้อง
Make me stay up in your friend zone, stay up in your friend zone. Keep you in that friend zone, keep you in that friend zone. Stay up in your friend zone, stay up in your friend zone. Keep you in that friend zone, keep you in that friend zone. Stay up in your friend zone, stay up in your friend zone. Keep you in that friend zone, keep you in that friend zone. Stay up in your friend zone, stay up in your friend zone. Keep you in that friend zone, have you in that friend zone, yeah.
Don't wake me, I'm not dreaming. Past lives couldn't ever hold me down. Lost love is sweeter when it's finally found. I got the